เขาลงมานั่งมือจับ
เมื่อยอีกแล้ว
คืนเมื่อย
มี FC โทรมาบอกพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเพื่อสุขุสุคน บอกว่าทางมุกดาหารน่ะตกฝนตกแห้งว่าซั่น
ว่าแม่นบ่จ้ะ
แม่นเพิ่นยังทางนั้นยังเกี่ยวข้าวยังบ่ทันแล้วอยู่ ยังบ่ทันแล้วเพิ่นว่า
วันละ600
เขาใหญ่นะ
โอ้วันละ600พุ่นนะค่าจ้างกันนะ
อืม
แบบว่ารถเขาเจ้าลงบ่ได้น้ำมันหลายเห็นได้มันเป็นขี้ตมหลาย
เขาชู้มันเกี่ยวบ่ได้
เพิ่นโทร มาบอกหั้นนะพี่น้อง
วันละ600เกี่ยวเขา
จ้างกันนะป้าโถ
600ก็คือสิว่าเกี่ยวเบิดมือนี่ไปฮอด4โมง400เห็นงานโอต่ออีกประมาณ20โมงได้200เป็น600
นี่งานโอ้
ผัวกับเมียไปในมือละ1,200
คุ้มค่า
อ๋อ บ่ได้กำลังมาป่นปลาพี่น้องอ้าวว่าทางเฮาน่ะแล้วไว้เลย แล้วเบิดละบ่เขาน้ำเพิ่นว่า ฝนตกอีกแล้วพ่อใหญ่อันนั้นน่ะนะ <laughs> เราโทรมา เราเคยโทรมาเด้
ฝนตกฝนตกพี่น้องเลย
หายัง หาพริกบ่หากระขัว มาป่นปลาคอพี่น้อง ทางกรุงเทพฝนตกอยู่บ่จ้า ช่วงนี้ก็ ห้ามดอกบักม่วงเนาะ ดอกม่วงกำลังเป็นดอกพี่น้อง
ม่วงกระซอเออม่วงปุ๊บ
ดอกม่วงปุ้ม ทอดไข่ให้น้องเนย แล้วก็มาป่นปลา กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิได้ขึ้นโคกอยู่บ่น้อหรือแนวใดหรือสิไปทางอื่นบ่ พังเบิ่งก่อนบ่
โคกคือ จะขึ้นโคกกินข้าวแลนนี่ไปเลย
เนาะ
คาตีแต่กระแตนก็
เข้าไปเลยดิ พริกพริกมาพริกใส่แล้ว
ใส่
ฮะ
ใส่แล้ว
อ๋อใส่แล้ว เนยมาเด้อร้อย บ่เห็นหอผักกระโดนสมบ่จักเจน
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีตอน อันนั้นตอนช่วยๆนี่ ใส่หยังอีกเนาะ
ใส่ยังจ้ะ ชิมเบิ่งชิมเบิ่งน้ำปลาใส่แล้วบ่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าป่นปลา ปลาคอปลาช่อนพี่น้องแซ่บๆใส่มะเขือ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันนี่นะ
แล้วเลยเด้อพี่น้องมาได้กินข้าวเช้า
กินข้าวเด้อ
เหงา
เธอยาวไปหาผักกระโดนน้องเนย
รถเพิ่นก็
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อว่าสุขุสุคนมีเมนูป่นปลาทอดไข่ มาเด้อจ้าแซ่บๆกับผัก
เจียแสบน้ำกันนะจ้า
มาเด้อพี่น้อง
ข้าวหูเอียง
ใช่
อืม
อันนี้คืออหยัง แครอท
แครอท
จ้ะแครอทอากินมึงดู กินกับป่นได้พี่น้อง
อืมหวาน
แซ่บบ่
ข้าวมันหุงสุกลูก
เยอะมากขึ้นมา
ช่วยบ่หูจุก
เอาเบิ่ง
กรอบไปสิ
ที่สม
ผสมเนาะ
เอาหวานหวาน
อ๋อหวาน
เหนื่อยจะคือหยังวะ
มันหุงสุก
มันหยาครัว
หุงเหิม
เอาสมๆจังหน่อย
อ่ะใช่เหรอ
ใช่แบบ คือแบบ
แนะนำเอาฉลองมาผ่าอยากให้เนยได้กิน
โอ้ย มาหยอกกันอยู่ตารางเรื่อง สมุนน้องเนย
จะปุ้ยกับผมไอคิวน่ะ
อืม บ่แม่นคุณคุก
จิ้มมันตัวนี้ด้วย
อันนี้มันนั่นกุ้งเลย
จิ้มเบิ้ง
ยังก่อน
กุ้ง
เนี่ยมะเขือสิกุ้ง ปุ้ยปุ้ย
เอาหยอกกันเนาะ
ผักกระโดนพี่น้องน้องเนยไปหาจนยาวอะจ้ะ
เอาไปสิมาได้เลยค่ะ
ผักกระโดนนี่คิดเห็นหนังเด้อ ก่อยหมดแดงเด้อ
เอาหมูแดงมันเป็นขาวๆนะมันเป็นไข่เนาะ ทางมักงาน
สิพาน้องเนยไปจีแต่กระแดงอยู่โคกน้องเลย
นั่นนี่
ไปเบิ่งน้ำการ
หาจีเป็นบ่จัก
แต่ให้แม่งขับคงอยู่
หาบ่เคยหาปีกายนี่
เอาแล้วแม่งขับคงนะโคกนะ พวกติ้วนะ แกน้ำเขาเกี่ยวเขาให้ไปซึ่ง
สูง
บ่เห็นซ้ำค่ะ
ไปเบิดละ
ที่มีอยู่โคกคุณเนาะคันมีเนาะ
ยังอยู่ได้ยังอยู่สองสามตัว
ยังบ่
มันคืออะไร คืออะไร
ไข่ก็บอกนี่
มันไม่กินเป็นเอกลักษณ์
จักกินคืออะไร
กะลุง
คิดไม่ออกเลย
เพราะว่ากินคล้ายๆน้ำมันรถไทย
ว่าจะไปเห็นน้ำมันไทย
หวยมันคือแปลกไปคนได้คนได้ ไปลองเบิ่งดูทางอันเมืองนอกสิงงสิหัวกว่า มันกินแบบ กินหอมของมันน่ะแหละ ขอไข่ลงเลยแซ่บบ่
เดี๋ยวลองว่าอะไร
แต่หากี่คุ้มมึงเนาะ
อะไร
ก็อยู่เขาเบิร์ดทีสกันยังวะทีนี้
ลืมถามอาจารย์เนาะ มื้อนี้มื้อวันหยังเลย
อันยัง
เอามาฮัด
อ้าว
อ้าว
อาจารย์ยังก็มาหูดีแถวบาทนะ
กลางหัววัน
วันยังแถววัน
ตะวัน
ไปจังหวัด
คาน
โอ้
โอ้
ไปกันใหญ่
หลุนเลยพี่น้องเอ้ย
จะไปจำไปซ้ำ
เจ้าบ่เคยว่ายังจ้ะ
อืม
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
เรียกนั่งอีกแล้ว
วันยังสัก วันยังสัก
วันยังอ่ะ
คาน
โอ้
โอ้ย
เอ้ยวันศุกร์
โอ้แจ๋ว
ว่าบ่ถือก็ต้องว่าถือ
หลายคนเบิ่งน้องเนยอาจจะเป็นเด็กพี่น้อง แต่หัวความคิดของมันข้างล่างนะ
สุดยอด
ประมาณ8 ปีหรือ9 ปีถ้าไปเทียบใส่เด็กกันซ้ำกัน ตามความจริงพี่น้อง เบิ่งนางคือจะเป็นเด็กแต่ว่านางวางแผนนี่บ่ต้องห่วงเป๊ะ
ผู้ใดสิติดตามแรกๆนะหูก็เลย
ๆฮู้เบิด ไว้ผิดของนางนะ ถ้าแบบว่าผู้ใหญ่ที่บ่เคยฮู้จักนางนะ เสร็จนางเบิด <laughs> พวกหยิดนางกลัวเบิดแล้วนะ เสือโลดเลย
นางสิไปใช้นางวางแผนไปก่อนเบิดเลยคือนางสิลงเกี่ยวเขานางสิเอาเกี่ยวจะได้นี่ ดำนาคือกันพี่น้อง
ไปหาหน้านี่บ้างไปเบิด แต่กะเหลี่ยมนี่เว้ย
อย่ามาแค่เมียงเลย
เขียวเครื่องเบอร์ใหญ่โลด
ต้องเผาเฉยจนดำ
ตัวมือนี่สิไปหาเขียนนางจ้องไว้เลยเอาของตัวนั้นเอาเสียมตัวนี้เลย นางวางแผนไป
ว่าตามความจริงอ่ะตัวได้นั่งตัวนางได้แค่เถือเดียว ตัวสิตัวเถือสองนี่จะคือมันมีสิทธิ์แล้ว
เดี๋ยวพอนางตัวขึ้นอีก
จักไหนก็ทำอ้อยมาแล้วเด้อว่าคนใหญ่มาให้ได้หยิบปากกันอ้าว
น่ะจืดคือยัง
แม่นบ่
โอ้ยยังมันดัง
นางเป็นคนหนึ่งที่ฉลาด
เอาบอกแกะเพื่อนเนี่ยข้างหลังของเขากินแล้วทีแล้วก็บอกเก่งเฮียมา
กดบ้านหน่อยๆกันแคบ บอกข้าวเนาะบอกอะไรเนาะ บ่มัน
เออ
อย่ามาทำกินจ้ะ
กินอีกนะโยม
กินเก่งทำได้ อ๋อกินแล้วก็สะได้บ่อย
ทำไมมันตก นี่พักมัน
เชื่อเชื่อ
ไม่ตกมัน แก่นะ
ใช่ต้องไปไล่แล้วล่ะพี่น้องเลย เบิ้ง ข่าวลงด้วยหรอกกินกับบ่กิน
หาไม่ร้ายเกินกับกินหมูไปซื้อ
มีคำเดียวนะ
ยี่ของอันเก้าอันนั้นได้เนาะ
ผัดไข่
สะพัดเด้ ความขาวน้องเนยเนี่ยมาพัดข้าวผัดเนี่ยอุ้ยแสบ
จะเคยนั่งแบบง่ายใจ
อืมยังเรียบร้อยแต่ว่า
มันคือหนัง
FC แจ้งมาว่า เดือนหน้าน่ะเตรียม เบิ่งหมอลำอยู่เฮือนเจอำลาว่าจ้ะ
ก็ FC แจ้ง
เดือนหน้ากับ บ้านน้องแต่เองก็มีคือกันพี่น้องหมอลำเรื่อง
แม่ให้กับใกล้ ติดเลยแม่นะ แค่เราไปนอนพอได้เรามานั่งเบิ่ง
สิไปเบิ่งเขาน่ะแต่งเพศ
พูดนะเพิ่นนะ
แต่งตัว
มีแต่มักซอง น้ำมักซองมันต้องหาน จอมเขาแต่ง แต่งตัวเขาจะออกไปลำกล้วยลูกก็มีอันสารพัด
ที่พาชีมัน
ถ้าผู้ได้แต่งตัวให้ยันยะ
เป็นหยัง
ปีน่ะบุญนนสุดผู้ประกันไปส่งแล้ว กล้วยลูกก็มีว้าว มีอ่อนก็มี
โอ้กับผิวสีผิวก็คือกับเฮาเลย
คนบ้านเนาะ
แต่ว่าถ้าเข้าไปเป็นถือไฟยังสีแล้วคือขาวแล้ว
เขาจะโอบ
สบายดีแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว
มื้อนี้บ่ลืมมื้อได้เลยบัดนาทีน่ะ
นี่ไง
เสียเขา เสียจ่า
อื้นเลย
อืม
เหมือนคนเห็น
ยิยมเอาแต่หมอลำเรื่องเนาะทางพังลาวอะ
เป็นที่นั่งไปเบิ่งมื้อนี้
มันแจ้งนะ
แล้ว
หมอลำเรื่องนะเขาจะก็ลำจุดแจ้งเด้
คัดเอาแต่ผู้ ดังๆเขาว่า
เสียงดีๆติ
ทำไมยี่พี่น้อง
ได้
พี่กลางแพงเสือหน่อย
ขณะนี้นี่นะพ่อเบิ่งอยู่แล้วแต่บ้านนั่งไปปังกันแล้วล่ะ พระเอกก็พระเอกนะเนาะ
ก็เบิ่งอยู่
เบิ่งบ่ได้เฮาอยากนอนเนาะ
มึงบ่ลำเรื่องบ่ลำพ่อนั่นดอก หักนอนพี่น้องคันว่าตั้งใจไปเบิ่งอะไรนั่น ไปถ่ายแต่เต้ยมันอย่างเดียวก็ตะเลิงเติ้งเลยลุกมาพ่อนเงียบเงียบแล้วแหละ
ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ก็จะส่งเจ้าหน้าบ้านหน้านี้จะป่าลูก เบิกขาก็มีป่าลูก
โอ้ย